กับสบายดีพี่น้อง
พี่น้อง มาเยี่ยมแม่ใหญ่ไก่มาเมื่อนี้ไก่มีใจเบิกบานให้แม่ใหญ่นั่งตัดผมตัดซางให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ต่อคลิปสองพี่น้องจ้ากับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน
เพิ่นกันว่าบ่ได้อินดอนปานใดท้องเพิ่นก็เหี่ยวคอแข็งเพิ่นก็เหี่ยวพี่น้อง
แม่น
มาแล้วเอาให้เต็มที่
ถ้าเมื่อยบ่บ่หรอ
แต่ผู้มาเจาะมาเยี่ยมมายามก็มีจิตใจม่วนชื่นแน่
เนาะเห็นแล้วก็ดีใจเนาะแม่สอนเนาะ
ดีใจมีใจสดชื่นขึ้น
เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เมื่อยแล้วว่ามาแล้วว่าสิงาบๆอย่างนี้ยันคือแต่เก่า มามื้อนี้เพิ่นเบิกบานแห้งพี่น้องเอ้ยจนได้ตัดผมให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าตัดถามเพิ่นเองก็ว่าตัดพี่น้อง
บ่ แม่นพี่น้องเอ้ย
เบาเพิ่นน่ะ
เพิ่นก็บักสาธุไอ้เพิ่นสวงเศร้าพี่น้องเอ้ย
โดยไปส่งเพิ่นเช้าใส่พี่น้องเนาะ
กินยงกินยากินหักใหม่ของอย่างการมันถือ
แม่น
ก็อีดูต้นสาดเพิ่นนอนติดสาดติดแป้นอยู่แต่ได้2-3 เดือนมาเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งผู้แย่งก็จนหิวอยู่หิวนอนพี่น้อง
ไปบ่หาเห็ดไปล่ะ
แม่น
ผู้มาเยี่ยมมายามก็มีจิตใจม่วนชื่นเบิกบาน
เห็นเพิ่นลุกเนาะ
ก็มาปฏิจจติดแป้นปัจจัยโศกใจเสาพี่น้อง
มาเสร็จได้แล้วเห็นนอนของมองเขาเลาะเขาเลาะ
มาแต่ได้เห็นนอนขอล้อขอเลาะบ่พลิกบ่อย่าง
ข้างอยู่เนาะมึงมา
มาวันนี้ไปเห็นว่านั่งกินข้าวได้พี่น้องสดข้าวก็เบิดจานหนึ่ง
ก็ดีใจเนาะ
กลายเพิ่นมีเหือมีแห้งไปเลยก็ตลอดปลอดภัยไปเลยพี่น้องเลย ออกมานะ
เลยพี่น้องแข้งขาเพิ่นก็ยุบได้พี่น้อง
มาโยกไปแล้วนะ
แม่นแข้งขาก็ยุบท้องก็ยุบเนาะ
ธรรมดาแล้ว
ปกติท้องนี่นั่งแบบนี้บ่ได้ได้ค้ำหัวใจอยู่
เหี่ยวกันเลย
แน่นเนาะ
เห็นท้องเก่าแล้วเหรอ
ปกติท้องน่ะส่งเนาะ
เราคนท้องใหญ่
ส่งดึงขึ้นบ่ได้
ว่า
เสื้อก็บ่ห่ม
ท้องใหญ่แต่เก่า
ที่นั่นเสือมันได้ยกมาได้
แข้งขายายก็ยุบแล้วพี่น้อง
โยกไปแล้วยายเศร้าแล้วพี่น้องเลย
แม่น คอยยายส่งยายเศร้าไวๆ
แขนขาแล้วก็ย่อ
ว่าล้างมือก็ได้เหี่ยวแต่เหนียวอยู่
เป็นเอ็นเป็นห้านเลย
ปกติล้างมือนั่นเนาะเฮาจับนะ
เบ่งลืมน่ะนะ
เบ่ง
ตะวีให้กับตึง
เหี่ยวไปแล้ว
เหี่ยวแล้วท้องก็เศร้าแล้ว
บ่ เพิ่นหนาว
ปิดไว้เพิ่นหนาว
เพิ่นหนาว
นี่แน่ นี่ให้มันแน่เป็นแน่
นี่อีกออกซะนี่นะ
เมื่อกี้นี่เด้บ้านก็กินเอากี้นี่ก็กินฉกกินว่า
ลูกสาวเพิ่นหวีผมให้
หลายจุดโคม
กูบ่รู้จักกู บ่รู้คน
คือว่าพอบางเมื่อติดโควิด
บ่ตัดสั้นฮิบตัดสั้นนะ
แล้วเจ็บอะไร
กักอยู่ไส
เห็นแห้งผมละ
ว่า
ฮะ ลูกนางนะ
นั่งเลยแล้วเหี่ยวเบิดเลยนะแข้งขา
ท้องกระโยก
ล้างมือก็เหี่ยวแต่เหนียวอยู่
ท้องกระโยกกินข้าวว่ากินว่าบ้า
ท้องก็โยก โอ้ย
โอ้ยหวีแห้งแล้วเจ็บ
อันนั้นซะ
กิน
ตัดผมดอกผมซะหนังได้เลยเป็นหยัง
หัวก็ไปบีบดังบ่ได้ว่าบางทีดังว่า ผัวกับผัวเลย
ตอนนี้ก่อย
แม่เบิดได้ล่ะ
เพิ่นเคยไปหาเฮ็ดบ่
ได้แกงบ่บ่ ก็เดี๋ยวเฮ็ดปัว
สองสามดอก
เพิ่นกินฮอดป่าเฮ็ดพี่น้องเพิ่นอยากไปหาเฮ็ด
เฮ็ดพอดังฮะเด้บอลเพิ่นไปเอาในปอ
เอ
อยู่
นา
อ
ในหน้าของเอนะ
ในหน้าเขาอันปลาคอ
บ่หน้าเขาไม่นวลนะ
เอ อ
รับเอาปีละก็เครื่องตา
เว้ยเราไปหนังคุยเอาสิว่า
อยากไปหาเฮ็ดแล้วบาดนี้
อืม
แต่ละปีเนาะเราไปหาเฮ็ด
ไปหนังคุยเอานะฮะ
เราบ่ได้อยู่แล้วเขาเฮ็ดออกจากศิลป์ไปอยู่เฮือน
มันก็เสียงดอกน้อยอยู่นะ
นั่นฮะก็ออก
ก็บ่ได้ให้ได้ซ้ำปมือ
มันห้าของออก
สัน
ซ้ำกอดปมือ
เขาครัวดอกจะกินครัวบุญกว่าหน้ามา
อ่านพากันมาตลาดรามทางน่ะเฮ็ดโง่เฮ็ดเผิงเพิ่นบ่ได้ดอกแต่ประเดินกลับเลยสิ
อยากใส่สินแล้วบัดนี้
อ้าวอันเขาอันอีถาดลูกอาศัยไปเอาอยู่ดงน่ะ
ไปต้มน้ำห่วยอา
หากยังบ่ค่อยนะเนาะยังแบบ
กระตาหนึ่งเฮ็ดผึ่งน่ะ
เฮ็ดเผิง
เฮ็ด
ต้มน้ำ
เฮ็ดดอก
ผึ่งดอกใหญ่ๆน่ะ
หาก็ได้สติกลับ
มากอ
แต่เ
มา
ยต้ม
มื่อ
มากอยน้ำ
ตีน
มา
เนาะ
ใหญ่ๆเฮ้ย
ไปซื้อเนื้อมาซื้อนั่นพากันซื้อเมื่อนั้นกินเฮ็ดเผิงนะ
เขาเรียกว่า
เอา
มาว่าเนี่ยมีแต่เฮ็ดโง่กับเฮ็ดเผิงขาวบัดนี้
ห่วยไปทางหลังพอคุณวึก พญาใจ
เขาแต่เมื่อ
เด็กกระดอก
สวยบ่ใจ
ว่า ที่แกงเฮ็ดเลย
อันในตลาดดงนะเฮ็ดเผิงดำนะสิ
สวยไปเบิ่งหมอใจด้วย
เลย เฮ็ดผึ่งดำ
เฮ็ดเผิงดำๆนั่นเพื่อนประพ่อเขามาที่นี่นะ
ขั้นแหละ
เฮ็ดผึ่งดำๆ
มัน
โลหนึ่ง60
ไข่มันหยุกมันก็ขั้นเลยเนาะ
ปาที่
มันหยุกลงแล้วมันก็ขั้น
ลง 10,000
อยากไปเฮ็ด
เฮ็ดโง่นั่นโล
ถึง
เพิ่น
70
มาเฮ็ดหาหอนแล้วบัดนี้โอ้ยใหญ่เอ้ย
ไปเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ละปี ยายบ่ได้อยู่เด้
ฮะ
ไปหาเฮ็ด
ไปแล้ว
ไปแล้วเฮ็ดออกจากสิได้อยู่เนาะ
หามาขาย
ตาหอยต่อจึบจึบจักจักไปเลย
พอขายก็ขายพอแกงก็แกง
เจ้าไว้ไว้
พอให้
หาเห็ด
แข็งแห้งไว้ๆเลยจังไปหาเฮ็ด
ให้มันทันเฮ็ดเด้อ
เจ้าไว้ไว้ไปหาเห็ดเพาะกำลังออกได้
เออบอกเจ้าคุยนะคะไปคุยเบิ่งเห็น
ให้มันทันหา
แต่ที่ยังอันนั้นอยู่ดอกเนาะยังสิลึงสังล่าง
โอ้ยเศร้าขนาดเดือนหนึ่งไปยังบ่ได้
แม่นไปซะเดี๋ยวหอยหมู่ว่าได้เฮ็ด2-3ดอก
นะแค่ประกาศมาไปใช้สลักกระทงยาง
แจ็ค
ไปอีพี่
แจ็คกับทง
วาย
น้อง
ยางนั่นฮิตทงยางปุ๋ย
พ่อใหญ่สู้สิ
เศร้า
มีบ่
ตัดผม
เลยพี่น้องเอ้ย
ทงยางปุยทั้งในมันน่ะ
ให้พี่น้องพ่อใหญ่สู้สิตัดผมให้แม่ใหญ่ถ้าเบิ่งทรงผมใหม่เพิ่นพี่น้อง
เออ
บอกว่าเอาไว้บ่ทงยางปุยทั้งในมันนั่น
เปลี่ยนคนใหม่เนาะ
จากไอ้กบมวยพัง
เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้องสิเปลี่ยนคนใหม่ตัดผมใหม่
ลูกใหม่เปลี่ยนใหม่ คนใหม่แล้วพี่น้องบัดนี้
เออ
ตัดผม
สิตกแต่ง
ทานกาแฟก่อน
อันนั้นละคือหัวนะ เดี๋ยวสิตัดหัวแล้ว แล้วก็คือหัวนะ
ตัดบ่
นะ
อุ้ยนบมือได้
เออ
อย่าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อแม่เด้อตัดผมใหม่ เออนบเอาเด้อซ้ำตะโกนผมได้ตัดผมใหม่
โอ้ย
เออตัดแล้วยุบจ้ะ
แม่ยา
บ่มีแพ้
แค่ก็ได้นะ
เพชรตะโลลาวนั่นสักก็ได้
แค่ตะโลกมันมอนเจ้านะพอบ่มี มักอันนั้น
อันแทกเนี่ยเด้ออันตัดกวดๆ
ตัดบ่ มันคุกจะมันนอนเพิ่นน่ะนี่นะ แค่นี้เขาบ่ได้
นี่
จับพื้ไว้อัน
โอ้ยมันก็สิคุกคนนั่นแหละ
บ่แล้วครับ
โอ้ยมันรู้มันก็บ่ไปเอาเลยว่ะ
โอ้ย
จับอีก
ตัดผมใหม่
มันบัง ใครอยากถ่าย ลบๆไปยืนเฉยอยู่
ผู้ร้านเคยก็จักบอกให้ได้ดีดีแล้วเราบ่เตซ้ำ พ่อใหญ่ เป็นเท้าอย่างอัดสีดอยู่จักบาท
แม่เสร็จที่มึงนอกแน่
แล้วที่ก่อน
นั่งลงหน่อยหนู หนู
อันบ่มีส่งเลยบ่
หนูเอ้ย
ก็มีแล้วก็บ่ทันแปลนะ
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเด้อพี่น้องอันสิเว้านะคือบอกให้หนูใจนั่งลง
มีตาดวงน้อยแท้ๆเนาะดวงใหญ่ๆก็บ่ เออ
ส่งผมใหม่
ทรงผมใหม่
แปลงทรงผมใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยไผก็ดีใจเนาะเห็นแล้วลุกมานั่งนั่นนี่เนาะ
อาหมูดเสียง ตัดผมเสียงเกิดเขาเอิ้นผู้สาวสำน้อย
มีเสียงหัวมีรอยยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
แม่นเลาสิบ่ได้อั่นหมุนมัดกับผม
แม่นผมนี่เนาะ
แม่น
ชาก็สบายเนาะ
แน่
สาก็ง่าย
อู้สั่งเนี่ยเอาดีๆจะสั่ง
เกือบเสียชื่อนะเกือบหนีบหู
อย่า โอ้ยอย่าเฮ็ดซ้ำปวกกัดได้สั่งเอ้ย
นี่เกือบหนีบหูว่าซั่น มัน หูไปหูใหญ่กับเอาออกน้ำแล้ว
มันเศร้าวะ
สิบ่สู้ตัดผมให้เพิ่นพี่เนาะทรงใหม่เพิ่น คนใหม่แล้วบาดนี้
เปลี่ยนทรงผมใหม่เป็นคนใหม่
หากระลุกมาหนัง
นี่เนี่ย
กลัวเพิ่นยุบหูดังเหมือนกันเจ็บ เจ็บแต่
แม่เงินก็ตกใจเพิ่นเว้นช่วงตึกปลาปลาไปให้แม่ใหญ่เพิ่นเด้อห่วยอยากเข้าแล้วบ่เพิ่นว่าบ่อยากนั่นลุมมานั่งกันเถอะอยู่ตายว่าซั่น
บ่เจ็บ
ไป
อีแม่
ยายเงิงอะ
ไปก็ดีใจเลยเนาะ
วาย
โอ้ยดีใจ
สุดยอดดีใจอยู่นี่แหละคันว่าลูกมาน่ะ
เอง
พ่อใหญ่แฮงยิ้มอยู่แต่เช้าๆ
มาหยอก
ก็ยิ้มแล้วก็มีแห้งแล้วเนาะ
โอ้ยหลวง
เมียลุกสำดีแหละ
เราก็มาหยอกได้เราก็เลย มาดีหูดัง
แต่เมื่อวานเรายังหูเรื่องแล้วพ่อใหญ่บอกเราอย่านอนข่วงเด้อแล้วเออเบิดแฮง
บ่
วาย อย่าข่วงเด้ออย่าข่วงเด้อเออเรา เออเออเบิดแฮง
กับพ่อใหญ่น่ะบ่ค่อยถือกันดอก
เออ อยากให้แม่สิถ่ายให้เบิ่งตัดผมให้แม่ใหญ่เด้อ เออกินข้าวแม่มาแล้วสดข้าวเป็นเบิดถ้วยบักใหญ่นี่แล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนี่ย
นี่ เอากล่องหน้าเอากล่องหลังให้มันจังเห็น
เออ อยากแล้วเรามีแห้งเราอยากตัดเออ
โอ้ยสั่งกันใจห่อนบ่
แม่อยากให้เบิ่งนำซะดอก
อันนี้เพิ่นอยากตัดเองบ่ผมนี่
แล้วว่าเราบ่ได้
พอแล้วถามเพิ่น
เออ
ไปว่าเพิ่นสิตัดบ่เพิ่นก็ตัด
เออเหี่ยวบ่ได้นะตีมือกับท้องก็เหี่ยวแล้ว
ยัง
นั่น เออ ตีนมือพะกะนะเหี่ยวปะตาวขนาดน่ะ
บอกตีนตีตีนให้เบิ่ง
เหี่ยวเบิดขนาดน่ะพิษทงจะหลอดอยู่ได้ กินข้าวแม่มาแล้วชดข้าวไปหลวดว่าแล้วอยากให้เบิ่งนำกันขนาดขนาดพอสู้ว่าตัดผมมาให้ ตัดบ่ตัดแล้วอะ เจ้าอีพอแล้วบ้าบีบดังรับกล้วยแล้วโอ้ยเจ็บดังแล้วอะ อีพอก็จะไปเป็นแห้งอยู่อะบีบดังรับกล้วยแล้วเจ็บดังแล้วอะ เออ บ่เศร้านี่ก็บีบมันแห้ง
เสาร์กับบีบเมื่อคืนก็บีบให้แหละ
เด้
โทรมาไปบีบ
พอสู้พวกเราว่าตัด
แล้วละเจ็บ
เรามาเราเรียกได้
ผู้ใหญ่สู้กับสั่น
ไพ่บีบนะ
นอนบ่บ่
ผู้ใหญ่เฮ้ยไปบีบดังแล้ว
หัวเราแล้วบีบผักคุ้ย
แล้วก็เจ็บ
ดังเออแล้วเราเจ็บดัง เจ็บดังแล้ว
คืนนี้คือกันเลยเป็นน้ำตาเราไหลหอยหาย
สร้างก็สร้างใหม่พี่น้องเอ้ย
แต่ตัวตัววะ
โอ้ยหนีบหู
สู้ที่นี่ก็ไม่ได้อันนี้สู้ไม่ได้
แล้วเจ็บหน่อยของเราเจ็บ
หนีบหูแล้วตกใจแล้วก็ได้
มีความรู้สึกแล้ว
ลูกหลานก็ยิ้มแย้มแต่ละคนกันพี่น้องดีใจ ลูกเต้าค่ะ
อุ้ยลมกับพลม
ยัดผมขาตาบ่แม่คือบ่มื่น กะมื่นกว่ามันบ่เข้าดอก
เรื่องการสาวแล้วมันจะสั่นกันตอนนี้
กาแฟ ตัดผมแล้วก็จะจับสักสองสามซอง
เออตัดคือผมผู้ชายนี่ ตัดผมดอกถมคือเขาอัน คือแม่ใหญ่คำบ่อนะ ตัดอันสั้นๆมันจะวีสบายลูกก็ได้ บ่ฮัดแต่วีมาลูกก็ได้
งามเด้แบบนี้
ตัด
หลังจาก
ว่าน้ำแน่ยอ
ตัดผมแล้วพี่น้อง
เอ้ยบ่ได้เห็ดให้เจ็บให้ปวด
งามเนาะ
แล้วไม่ประกอบกัน
เราระวังดังเรานะ
เจ็บ
เราก็ไปไปสิได้จากนอนเราก็ไป
เมื่อย พ่อบ่นอนนั่งบ่หรือว่านอน
นอนได้ปะ
เออสินอนนะพี่น้องเพิ่นตัดผมแล้ว
นอน
เล่นก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านแม่น ที่เขามาเบิ่งมาชมเขามาให้กำลังใจแม่ใหญ่ ให้อวยพรเพิ่นให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้านะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
เสื้อนอน
ร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อพี่น้อง เพิ่นสินอนแล้วพี่น้องบัดนี้
เอาขาคนละขาคุณ
ย่อแข้งแม่